กับเช่นเคยนะช่วงเทคนิคไอทีนะผมวันนี้เป็นเรื่องเสริมนะครับ เนื่องจากว่าเคยเห็นมีเคสอยู่บางคนนะก็คือ จะอัปเดตซอฟต์แวร์แต่ไปที่อัปเดต แต่ว่าครั้งนี้อัปเดตอัตโนมัติมากเกินจนแบบว่าบางที จนขึ้นปัญหาแบตหมดเร็วบ้างมีปัญหานู่นนี่ บางคนก็บอกว่าก็ดีแต่บางคนเป็นข้อเสียแล้วทุกคนอยากจะปิดอยากจะเปิดทำยังไงนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของวิธีการเปิดและปิดการอัปเดตซอฟต์แวร์โดยอัตโนมัตินะครับของอุปกรณ์ iOS ทั้ง iPad OS และ iOS ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับผม สำหรับวิธีการนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าหรือ setting นะครับ วิธีการนี้เพิ่งใช้มา อันนี้แอดไม่แน่ใจนะว่าใช้มาตั้งแต่ช่วงซอฟต์แวร์ตัวไหนนะแต่ว่าแอดเพิ่งกลับมา iOS ในช่วงต้นปีนะครับ แต่แอดอยู่กับ iOS มานานเหมือนกันนะผม แต่ช่วงหลังอยู่กับ Android ซะเยอะ แต่ก็ยังติดตามข่าว iOS ทั้งหมดนะครับผมเนื่องจากว่าโคตรชอบระบบเขามากนะครับ ก็สำหรับวิธีการนะครับผมให้เข้าไปที่ setting หรือ general setting หรือการตั้งค่า จากนั้นเข้าไปที่ general หรือทั่วไปนะครับก็ขออภัยนะผิดพลาดนิดนึงจากนั้นเข้า software update นะครับผม จากนั้นจะมีการเขียนว่ากำหนดอัตโนมัติใช้รายการอัตโนมัติ เรากดเข้าไปนะครับ จะมีให้เลือกนะว่าเราโหลดรายการอัปเดตไหมหรือจะยังไงนะผม ซึ่งจะมีให้เลือกก็คือ ถ้ากดอันบนจะนะครับผมจะกด นะครับ ตรงนี้คือกดเปิดนะครับผม ถ้ากดเปิดก็คือ มันจะขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือทั้งดาวน์โหลดและอัปเดตนะครับ ถ้าใครที่ต้องการจะทำอัตโนมัตินะครับ ให้เลือกว่าเราจะเอา เลือกหัวข้อใดได้เลยนะว่าจะให้ดาวน์โหลด นะครับผมผ่าน Wi-Fi หรือ อัปเดตด้วยติดตั้งด้วยเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดที่ดาวน์โหลดอัตโนมัติ ตัวอุปกรณ์ก็จะดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดมันก็ไม่ดาวน์โหลดให้นะครับ ถ้าเกิดที่ 2 ติดตั้งรายการอัปเดต iOS นะครับ ก็คือติดตั้งรายการในตอนคืนอัตโนมัติหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วการแจ้งเตือนก่อนติดตั้งรายการใหม่นะครับซึ่งต้องเสียบสายชาร์จและเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่ออะไรนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นี่ปกติในการอัปเดตนะครับ เชื่อมสายชาร์จเพราะอะไร เพราะเผื่อกันแบตหมดนะครับ เช่น เราบอกโอเคแบตเต็มร้อยไม่ได้หรอก เราโอเค แต่บางทีเผื่อว่าไฟล์ใหญ่เกินนะครับ ซึ่งของ Apple มีกฎว่าถ้าเกิดแบตต่ำกว่า 50% จะไม่ให้อัปเดตเหลือจะ 30% นะไม่แน่ใจอันนี้แอดก็ไม่ค่อยได้ใจ แต่เมื่อเช้าอ่ะแอดใช้งานอยู่แบตอยู่ 20% แต่ใช้ไม่ได้บอกประมาณ 30 นะครับ แต่ตัวอื่นไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็รวมๆนะครับ ของแอดนี่คือจะปิดไว้หมดนะครับสำหรับใครต้องการเปิดนะครับ สามารถกดเปิดได้นะ ผมกดด้านหลังได้เลยนะครับ เป็นเปิดเป็นสีเขียว หรือจะกด 2 อันก็ได้ หรืออันเดียวก็ได้นะครับผม ของแอดนี้ไม่ต้องการ ส่วนใครที่ต้องการจะเปิดก็ปิดได้แบบนี้นะผม เราก็จะค่อยดูตอนเอาซอฟต์แวร์มาก็ได้ หรือดูผ่านโพสต์ที่ว่า ทางกลุ่ม IT หรือเพจ IT เขาเนี่ยเขาบอกกันมานะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการปิดการอัปเดตอัตโนมัติ และเปิดการอัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับ ใครที่อยากจะอัตโนมัติ เปิดอัตโนมัติก็ได้ ใครต้องการจะปิดอัตโนมัติก็ปิดได้ ไม่มีปัญหาอะไรตามสะดวกนะครับผม ซึ่งก็คือเหมือนกับว่าเป็นข้อดีข้อเสียเองนะผม ใครที่เกียจอัปเดตก็อัปเดตอัตโนมัติก็ได้ ใครที่ไม่ชอบอัปเดตอัตโนมัติก็ไม่ต้องอัพก็ได้ เหมือนถ้าเกิดบางคนบอกเอ้ยไม่แน่ใจค่อยอัพก็ได้นะผมไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ ซึ่งการอัปเดตมีการ2วิธีนะครับ คือ1นะอัปเดตผ่านตัวเครื่องคือ OTA หรือ On the Air นะครับ คือใช้ Wi-Fi เป็นตัวเชื่อม กับ 2 เราเสียบใน iTunes นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำงานใช้งานได้เลย คือตามสะดวกนะครับผม ซึ่งก็มีอะไรมากแล้วสำหรับใครที่อัปเดตแล้ว ต้องการคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละเครื่องนะครับ แอดก็อยากจะรู้เหมือนกัน ของแอด iPad mini 5 ใช้งานดีปกตินะครับผม ตึกบั๊กเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงไม่ต้องมีอะไรมากแล้วนะ ผมก็คงจบลง ช่วงเทคนิคไอทีวันนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับติดตามและการรับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ